สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยาย ที่มาเบิ่งเบญจมาสไตล์ข่อย หูบ่ข่อยมาหยังหืมบ่ได้พาพระเจ้ากินข้าว มาต้มสวน สวนยาง สวนยางพี่น้องมาเบิ่งเนี่ย ข่อยมาต้มสวนยางนี่พี่น้อง หน้ายางเขาเจ้าเนาะเนี่ย หน้ายางเขาเจ้า อันนี้เขาเจ้าหัวก็ปิดไปเนาะพี่น้องข้างล่างเนาะ จะมาบ่สามารถอธิบายได้เพราะเป็นจะมาบ่เคยจะเทือเนาะ ครั้งแรกที่มาเห็นต้นยางแล้วก็ป่ายางเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งในพี่น้อง ใบเพิ่นกำลังจะโลนเนาะ ใบเพิ่นกำลังจะโลนลงเห็นว่าจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังเปลี่ยนยอดใหม่เนาะพี่น้อง ไล่ใดล้วนๆเลยเนาะจ้ะเนาะป๊าดสะอ่อนเนาะ เบิ่งในพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ สดลูกหูลูกตา สองคนผัวเมียเฮ็ดได้พี่น้อง ป๊าดโถ ก็ต้องไปทำงานที่กรุงเทพเนาะ อยู่บ้านเราก็มีรายได้ ขออย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ ขออย่างเดียว อาชีพค้าน เงินล้วนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องบางเนี่ย นะป่ายางเขาเจ้า เพิ่นนะ เพิ่นนะ ป่ายาง พี่น้องบอกอันนึงป่าเห็ดปวกน้ำเลยจ้าเด้อ อันนี้คือป่าเห็ดปวกยามหน้าฝนเนาะ เห็ดปวกก็จะสิออกตามร่องนี่สิเนาะ นี่สิออกน้ำร่อง นี่ นี่นะพี่น้องสดลูกหูลูกตาของเขาเจ้า ถามว่าได้ปีเท่าไหร่ น้องเขาบอกว่าปีละสองแสนเนาะพี่น้อง ปีละสองแสนเนาะ หาค่าโน่นค่านี่ออกแล้วรายได้เขาเจ้าเนาะ ไปพี่น้องมันก็เป็นแต่มีเห็ดปวกตั้งเบิ่งดิน เนาะจะเป็นดินแบบนี้น่ะ เห็ดปวกคักๆเนี่ย ดินเห็ดปวกพี่น้องนะ หญ้าบ่มีจ้าต้นนี่พี่น้อง ยูทูบเบอร์ไม่เจอกันจ้ะ ยูทูบเบอร์บ้านสีฟ้า กับยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบมาเจอกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เป็นจะมาอยู่บ้านสีฟ้าเนาะก็เลยมาหาหมู หาหมูอยู่บ้านสีฟ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แต่ละต้นเนาะ นี่ หายใจล้วนๆทั้งนั้นเลย อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นหัวก็กรีดเพิ่นหัวก็ปิดเนาะ อันนี้เพิ่นหัวก็ปิดหน้ายางของนี่ ยังเป็นขาวๆนะพี่น้องยังปิดหน้ายาง อ่ะนี่นะ นี่พี่น้อง ต้นก็จะขึ้นสูงๆไปประมาณนี้ค่ะ ยังสี่เด้อจ้าเด้อ เงียนขึ้นบักสูงเลยพี่น้องเนี่ย พุ่นน่ะ ต้นสูงเนาะ หลังจากเข้าเจ้ากรีดเมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็หัวจากปีเนาะ ต้นมันเนาะพี่น้องตามเบญจมาได้ยินเพื่อนว่าเนาะ เขาก็จะมาซื้อไปทำ เผาถ่านขายพี่น้อง ไปเผาถ่านขายมีแต่ไร่ใดกับไร่ใดเนาะ บ้านเฮาบ่ต้องเดินทางไปไสหาอยู่หากินบ้านเฮารวยพี่น้อง เนี่ยบ่ต้องเดินทางไปเมืองนอกก็ได้พี่น้อง เป็นหยังเจ้าคือบ่อยู่บ่ขอไปตามจินตชะตาวาสนาข่อยนะ <laughs> ขอไปตามจินตชะตาวาสนา เออ พอผมมันบอกว่าแม่แม่เธอต้องเดินทางไปไปอยู่เมืองนอกเด้อแม่เด้อไปเก็บหมากไม้ขายเด้อแม่ปลูกสตรอเบอรี่ขายเด้อแม่ปะนะ ข่อยก็เลยไปตามทางที่เพิ่นบอกข่อยเออ โอ้ยสะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเนี่ย สองคนผัวเมียเฮ็ดสองคนพี่น้อง ป้าด เขาทำได้ยังไงอ่ะ มือหนึ่งข่อยก็ว่าได้พ่อแถวเนาะอืม ก็บ่ได้พ่อแถวอีหลีพี่น้อง สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ คนน่ะอีกป่าหนึ่ง เดี๋ยวไปนะพี่น้อง โอ้สะอ่อนเนาะ คุณน่ะมีแต่ยูทูบเบอร์ได้พี่น้อง มีแต่ยูทูบเบอร์มาเจอกัน <laughs> ความม่วนความตื่นความฮาอีหยังสิเกิดขึ้นพี่น้องจ้า <laughs> สาวแมบมาเที่ยวบุรีรัมย์ แมบมาจากฟินแลนด์ค่ะ อยากฟังหมอลำบ่พี่น้อง <laughs> พอสิมาลำอยู่ในสวนแดงพี่เจ้าฟังเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องเนาะ ตามเบญจมาสไตล์ข่อยเนาะจ้ะเนาะ เออ เบญจมาปล่อยซิงเกิลออกไปเนาะเบิ่งให้ในเด้อจ้าเด้อสงสารสาวดังแมบเนาะ เออ เบิ่งให้แล้วก็อย่าขามโฆษณากันเด้อจ้าเด้อหัวใจรักๆเนาะของคนที่ทำ YouTube นะพี่น้องเนาะก็คือ บ่ขามโฆษณากันเนาะจ้าเนาะ จะมาขอ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ ว่าสาวดังแมบ สิพาผู้เจ้าไปเฮ็ดหยังพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ แชร์เลยพี่น้อง แชร์ออกไปให้โลกรู้เลยว่าคนไทยเราทำได้ <laughs> ปลูกยางพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อติดตามเบญจมาสไตล์ข่อยเนาะจ้าเนาะ